ดีจ้าพี่น้องพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป เฮ็ดหยังวะตี นี่แหละบ่เป็นหยังก็นั่ง นั่งนั่งนอนนอนเล่นเล่นนู่นนี่นั่นอยู่ในบ้าน ก็รับ Order นะคะทุกคน รับ Order เสร็จเราก็จะมาแพ็คนี่สิล่ะ แพ็คของแพ็คหยังอู้ อืม เก็บกาวนี่ก็จะแนวใดดอกเว้ย รับ Order เสร็จเราก็มาแพ็ค แล่นออกไปส่ง ก็ให้ลูกไปส่งให้ ขั้นช่วงใดเขายากไอ้บนไปเองโอ้ยพี่น้อง ขับรถตากแดดตากไหนหน้าเรือหน้าดำบ่เด้ ตรงห่อหน้าโพกหน้าได้นี่นี่แนวโพกหน้ายายบน แนวโพกหน้ามันจะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน นี่เวลาเขาจะไปเขาก็จะ ลักษณะนี้เลยนี่เป็นอีโมงสิเห็นบ่เป็นอีโมงสิแล้วก็ใส่เว่นใส่แว่นตาดำอืม ขับรถ ปันนี้บางเทื่อเขาถุงใหม่ถุงมือบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ก็คุ้มไปแน่ ถามว่า ตาแลหน้าดำบ่มันก็มีบ้างล่ะทุกคนเอ้ยตากแดดเนาะตากลมเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่าแดดผ่าลมแต่กี้กะ ซื้อรถเก๋งมือสองเขาไว้ กับบ่มักกับบ่ขับ อืมลูกก็ว่าแม่คือบ่ขับไปขับอยู่สองสามเทื่อซะได้ดอก <laughs> มันบ่ใช่สไตล์ญี่ปุ่นไหม ญี่ปุ่นนี้ไปอยู่สวีเดน ลูกเลยว่า ผมขายถิ่มเด้อแม่บ่มีผู้ขี่บ่ขับ ก็แล้วแต่เขาก็เลยขายถิ่มซ้ำ อันนี้เขาจะแพ็คเป็นถุงแบบนี้นะคะทุกคนนี่ คน Order มาเจ้าเดียวนี่เจ้าเดียวนี่อันนี้เลยไหม น้ำพริกปลาทูแบบธรรมดา พริกปลาทูแบบธรรมดานะคะสองกิโล สองกิโลยายบุญก็เลยแถม ปลาร้าบองผัดสุกไปให้ ของพี่พี่พรนะคะของพี่พรก็แถมให้กระปุกหนึ่งเด้อ ของพี่พรน้องก็ แถมให้หนึ่งกระปุกเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ทรมานทรมานนี่สิใส่ได้บ่เนาะกระปุก กระปุกปลาร้ากับ อันเนี้ยมัน กล่องน่ะมัน กล่องใส่นี่นะมันใส่ได้สองกิโลพอดีไงทุกคน ตอนนี้เขาก็สิบังคับหนีบติ่งมันได้ไหมนี่ บังคับหนีบติ่งมัน เอาของแถมใส่ให้เพิ่น ใส่ได้บ่ ใส่ได้อยู่แต่ว่ากติเนียนไปนิดนึง เป็นอย่างเป็นอย่างเขาคือต้องใส่แบบจำกัดบังคับเนาะ ว่าบังคับว่าได้นะคะเขาชั่งเขาชั่งกิโลแล้วเขาก็วัดกล่องด้วยนะคะส่งแฟต ถ้ากล่องใหญ่เขาก็จะเพิ่มค่าค่าค่าส่งบวกค่าส่งแพงขึ้นไปอีก ฉะนั้นแล้วเขาก็เลย บังคับเม็ดเต็งมันน้อยนึงนะคะบังคับเม็ดเต็งนิดนึง อันนี้เป็นของพี่พรนะคะพี่พรแถมให้อันเนี้ยเป็นครีมแล้วก็ อ่าน้ำพริกปลาทูแมงดานะคะแล้วก็เป็นครีม เราเดี๋ยวไปทดลองก่อนหนึ่งกระปุกว่าสั่น ถ้าไปท่าสองสามมือบ่เพจแล้วเราสิสั่งอีกสั่งเพิ่มสั่งใหม่ เออก็เลยว่าโอเคบ่เป็นอย่างตามใจลูกค้าเลย ก็เลยจัดให้ไปหนึ่งกระปุกสำหรับครีมนะคะแล้วก็ปลาร้าบองผัดสุกแถมให้แกไป ชิมอีกหนึ่งกระปุกเนาะ แล้วก็น้ำพริกปลาทูแมงดานะคะนี่เป็นของพี่พร อันนี้ของเจ้านี่เพิ่นไปโรงแรมนะคะอันนี้ ก็อย่างนี้แหละทุกคนก็ คือเขาอยู่บ้านเขาก็ ก็ก็เก๊กๆอยู่กับการ การทำมาหากินตัวเอง มันนี่เบิดแล้วครีมหนึ่งโหลก็คืออ่ะทิ้งลงไป อันผู้ใดสิสั่งก็มีอีกนะคะยังมีอีกเยอะอยู่นะคะอยู่บนสั่งมาสต็อกไว้เยอะอยู่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเซรั่มเราก็มีอีกเป็นโหลๆนะคะยังมีอยู่นะคะเซรั่ม ก็ยังมีอีกอยู่ ทีนี้ก็เป็นครีมนี่ก็เออนี่ก็มีนะคะโหลนี้ก็ยังไม่ได้แกะ นี่นะคะโหลนี้ก็ยังไม่แกะเอาผู้ใดอยากสั่งสั่งมาถ้าเป็นเซตเป็นชุดก็ห้าร้อยบาทนะคะอืม หลายอยู่ยังหลายอยู่มามาสั่งมาเจ๊บนอีกโกยโปะเลยเด้โกยโบกเลยเด้ยายบนอ่ะโกยโบกเลย ตลับหนึ่งยายบนใส่อยู่หามือ อืมขั้นสันหนาสีขาวจีไปตากแดดตากลมยายบนกับบริยานเด้อ บริยานนะคะไม่ได้กลัวเลย สำหรับน้ำพริกของเราก็มีนะคะมีน้ำพริกปลาทูแมงดา อืมบางคนก็จะถามว่าแมงดานี่ใส่มาแบบใดแมงดาเป็นตัวหรือแมงดาน้ำทั้งน้ำทั้งตัวผสมกันนะคะทุกคนได้ตัวมายังไง สำหรับอ่าแมงดาของเฮาก็ใส่เป็นแมงดาฟิตนะคะแล้วก็ เวลานั้นเฮาก็มาขัวมากนั่นบดละเอียดใส่กันเลยแล้วก็ผสมน้ำด้วยนะคะทุกคนถ้าใส่ตัวมันบ่หอม อ่ะมานี่ อ่าสำหรับน้ำพริกปลาทูธรรมดาล่ะน้ำพริกปลาทูธรรมดาเราก็คั่วแห้งผัดสุกผัดแห้ง เหมือนอ่าน้ำพริกนรกนะคะแต่เขาใส่ปลาทูนะคะมันจะมีกลิ่นปลาทูมันจะมีกลิ่นปลาทูสำหรับอันน้ำพริกของเรานะคะสามารถเก็บไว้ได้นานไหมด้านนะคะอยู่ได้เป็นปีๆเลยทีเดียวนะบางคนว่าอ่าไม่ใส่ตู้เย็นมันจะเสียไหมไม่เสียนะคะขอให้แต่ว่าเจ้าเวลาเจ้าเอามากินแล้วเนี่ยอืมเปิดออกจากถุงที่ยบนซีนแบบสูญญากาศเนี่ย พอเฮาตัดตัดตัดแล้วก็ขยำขยำมันโดนอากาศแล้วมันก็จะฟูขึ้นมานะคะมันก็จะฟูขึ้นมาแล้วก็ อ่า มันเหมือนน้ำพริกนรกอะนะมันแห้งนะทุกคนแต่มันก็มีกลิ่นหอมของปลาทูกลิ่นหอมของน้ำพริกเนาะวันนี้เจ้ากะแบ่งออกมากินหลังจากนั้นอันที่ส่วนที่มันเหลืออยู่เจ้าก็มัดเก็บให้ดีๆนะคะปิดถุงหรือว่าใส่กระปุกหรืออะไรก็ได้ใส่ตู้กับข้าวหรือตู้เย็นก็ได้นะคะอย่าเอาซ่อนที่เขาตักอาหารแล้วไปตักนะคะมันจะเฮ็ดให้ขึ้นล่านะอ่าถ้าเขารู้จักถนอมอาหารหรือเก็บรักษามันจะอยู่ได้นานเลยเป็นปีกับบ่เสียนะคะเพราะว่าเราคั่วแบบจนสุกจนแบบแห้ง เออ เราปลาร้าบองล่ะเออปลาร้าบองคือกันนะคะปลาร้าบองนี่ถ้าเฮากินแล้วเฮาปิดนะคะเก็บไว้ในที่ร่มอย่าเอาตากแดดนะคะอย่าเอาไปตากแดดถ้าตากแดดมันจะมีกินแบบกินโอแต่รสชาติมันก็ยังได้อยู่แต่ถ้าอยากกินนานๆเอาไว้ใน ตู้เย็นหรือว่าตู้กับข้าวที่มันไม่โดนแดดอะไรประมาณนี้นะคะกินแล้วปิดให้ดีๆนะคะแบ่งออกมากินนะคะอย่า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 กินแล้วกินอีกโบโบแบ่ง เออมันจะเฮ็ดให้เสียรสชาติเสียกลิ่นนะคะ อ่ากลิ่นของเราจะไม่มีกลิ่นข่าตะไคร้แบบโชยนะคะก็จะกลมกลืนกันกับกลิ่นปลาร้าเลยนะคะทุกคน อ่าถ้าผู้ใดเคยกินแล้วก็จะรู้รสชาตินะคะสำหรับปลาร้าบองผัดสูตรของยายบลอันบ่โฆษณาอะไรดอกทุกคนเพราะว่ามันมีแต่ลูกค้าขาประจำเขาทั้งนั้นล่ะนะคะที่อ่าสั่งไปกินอยู่นี่แต่ว่าคนใหม่ๆที่เป็น เอฟ ซี เข้ามาใหม่ๆก็อ่าลองแล้วติดใจก็เป็นลูกค้าต่อมายายบลก็เลยอยู่ได้นะคะอยู่ได้น้ำน้ำการที่ว่าเราทำแล้วเรามีลูกค้าประจำนะคะทุกคน ลูกค้าขาจรมากสิกะอยากลองเบิงเอาจากแพ็คหนึ่งอย่างละแพ็คละแพ็คเอาไปทดลองมาแล้วแซ่บเพิ่นกลับเป็นลูกค้าประจำเฮานั่นแหละยายบลเลยได้ฐานลูกค้าจากตรงนี้มาทำมาหากินนะคะถามว่าเรา อาส่งตรงปกไหมเราส่งแบบโกงลูกค้าไหมโอนแล้วไม่ไม่ส่งของมีไหมไม่มีค่ะ ยายบลบ่เคยมี มีแต่แต่ลูกค้าโกงยายบลพี่น้องอาจังของเจ้านี่นะคะเพิ่นก็บอกว่ายังไม่สะดวกโอนนะยายยังไม่สะดวกโอนนะไม่มีแอปเพิ่นจะโอนเสาร์อาทิตย์ก็แล้วแต่นะคะก็คือเอาที่คุณสะดวก อ่าถ้าคุณสะดวกโอนแล้วคุณแจ้งสลิปมาก็โอเคนะคะก็บ่ได้ว่ากันอ่าคุณสะดวกตอนใดแต่คุณโอนจริงล่ะคุณไม่โกงเราแหละแต่ถ้าคุณโกงเราเขาก็จะเอาคุณมาประจานคือกันนะคะแต่ว่าคำว่าประจานนี่ก็คือถ้าเขาบล็อกยายบลยายบลก็หมดสิทธิ์นะคะที่จะไปตามที่จะไปตามทวงเออถ้าเขาบอกยายบลนะแต่ว่าเขาก็บ่แนะนำนะคะกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองยายบลคิดว่าเขาโกงยายบลไปน่ะ บ่เฮ็ดให้ยายบลจนบ่เฮ็ดให้ยายบลทุกข์นะคะอ่าเขาถือว่าเราทำทาน เราถือว่าเราทำทาน เขายกมือใส่หัวเขาทำทานนะคะ อันผลผลที่เขาเฮ็ดไปอ่ะมันก็จะย้อนกลับขึ้นมาหาเฮาเป็นรอยเท่าพันเท่าพุ่นละ ตกน้ำอะไรตกไฟบ่ใหม่หอนสีจนตอกหอนสีเบิดเฮาก็มีแนวเฮาก็มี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 แนวมาหนุนหนุนน้ำให้เฮาขึ้นมาคือเก่านะคะไม่จนนะคะทุกคนยายบลก็เลยบ่คิดว่า ลูกค้าโกงไปยายบลจะจน ถามว่ากำไรไปแหละกำไรไปน้ำเจ้านี่แหละก็บ่เป็นหยัง เออยายบลทำใจยายบลปล่อยวางยายบล ทำทาน แต่กะมีน้อยมากทุกคนมีน้อยมากส่วนมากลูกค้ายายบลนี่จะ ของยังไม่ถึงมือ โอนตังแล้วโอนแล้วคือแบบเขาก็ไว้ใจเฮาเฮาก็ไว้ใจเขาแบบใจซื้อใจนะคะยายบลเฮ็ดมานี่หลายปีแล้วทุกคนยายบลขายสินค้าออนไลน์ในช่องตัวเองไม่ได้มีมากมายนะคะบ่ได้มีมากมายมันจะเป็นอ่าอาหารตามฤดูกาลอย่างสี่เอากันช่วงหน้าเกี่ยวข้าว ก็สิมีปลาแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวปลาช่อนย่างแม่นบ่แต่ก่อนนี่ยายบลรับ Order ทุกเมนูที่ที่ลูกค้าอยากได้เพราะว่าจะเป็นปลาขาวแห้งเออหรือจะเป็นเนื้อแดดเดียวเป็นสมหมูสมงัวไส้กรอกยายบลเฮ็ดเบิดนะคะแต่เดี๋ยวนี้ยายบลรับเป็นบางเมนูเพราะว่ามันเมื่อยยายบลเฮ็ดบ่ไหวนะคะทุกคนเฒ่าเร็วอืมแล้วก็ลูกมือก็บ่หลายมีแต่ลูกสาวกับลูกชายแต่กี้นี่ลูกเออลูกสาวกับลูกเขยแต่ก่อนนี่สิมีลูกชายมีพ่อมีลูกสาวมีลูกเขยคือหลายคนซอยกันเฮ็ดเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะบัดนี้ตอนนี้คือแยกย้ายกันไปแล้วพ่อก็ไปอยู่น้ำน้องสาวหล่าไปพักผ่อนเพิ่นเฒ่าแล้วก็ให้เราไปพักผ่อนอยู่น้ำน้องสาวหล่าหรือว่าลูกสาวหล่าเรา บัดนี้ลูกชายยายบุญก็ไปบวชอ่าก็ไปบวชกับอืมหันหน้าไปทาง อ่า เขาทางโลกทางถ้ำไปนะคะบัดนี้ยายบุญก็เลยเหลือแต่ลูกเขยกับลูกสาวพอได้ซอยแลนซื้อของพอได้ซอยแลนส่งของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เป็นลูกมือให้ อืมเวลายายบุญสิไปเที่ยวยายบุญก็ต้องตุนของเด้ตุนของไว้เยอะๆทำไว้เยอะๆอัดตู้เย็นอัด อัดตู้เราไว้ ผู้ใดสั่งมาก็ส่งส่งส่งเนี่ยที่ยายบุญกลับมาเพราะของไม่มีนี่ก็เบิดอีกแล้วนี่ยายบุญก็คิดว่ามื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่บุญก็ต้องออกตลาดอีกนะคะเพราะของเราทำแต่ น้ำพริกปลาทูดิบเฮ็ดออกแต่ละชุดนี่ก็ได้ประมาณสิบโลนะคะแต่ปลาร้าบองเขาเฮ็ดได้เทื่อละยี่สิบโลขึ้นอยู่แต่ว่าอ่า อันใดมันเบิดเขาก็ต้องเอามาเสริมอยู่เรื่อยอย่างสินะทุกคน บัดนี้ยายบุญก็เลยว่าอ่าคุณไม่สะดวกโอนไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคุณสะดวกโอนแล้วคุณก็แจ้งสลิปเข้ามานะคะจะได้รู้ว่าคนนี้โอนแล้วคนนี้โอนแล้วเขาก็จะได้ติ๊กออกไปนะคะทุกคนก็ประมาณนั้นเนาะผู้ใดสนใจก็สั่งได้นี่แหละยายบุญอยู่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะก็อ่ามีคุยโน่นนี่นั่นกับ เพื่อนแน่ทั้งเฟซทั้งไลน์เออคุยโทรศัพท์อ่าแล้วก็มีคุยทางแชท อ่าวิดีโอคอลกับผู้บ่าวแน่จังสิอ่ะ นั่นแหละก็ประมาณนั้นแล้วก็ทำวิดีโอเจ้าของแน่เฮ็ด อีหยังก็เอามาลงวิดีโอสิก็ยุ่งมอแม่แม่แป๊บเดียวมันก็คำแป๊บเดียวก็เบิดมือเบิดเว้นไปแล้วทุกคนนั่นแหละอันนี้คือเป็นกิจวัตรประจำวันหรือว่าเป็นอาชีพ เสริมของยายบลอาชีพหลักๆของเราเลยก็คือการทำเกษตรนะคะเป็น เฮ็ดนานั่นแหละทุกคนเป็นชาวนานั่นแหละเว่ากันแบบง่ายเนาะเอาเดี๋ยวยายบลจะรีบอ่าแพ็คของมื้อนี้ก่อนจะได้ให้ลูกเอาออกไปส่งนะคะ ยายบลก็จะได้ออกตลาดทางพี่ไปทางประท่าโคกกลางพี่มื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นจะเป็นของอ่า จะเป็นของ จะเป็นของ เมืองย่างนะคะ มันสิมีสลับกันเมืองย่างโคกกลางเมืองเมืองย่าง เมืองยางแล้วก็จะมีโคกกลางประทายมันสิสลับกันตลาดนัดเข้าไปตลาดใดก็ได้ หรือถ้าเขาบ่มี บ่มีนัดเข้ากับไปตลาดโดยตรงเลยก็ได้นะคะมันก็ ถามว่าไกลบ่ไกลนะคะประมาณถ้าไปประทายไปกลับก็ อ่า มันสิบสิบแปดกิโล ไปกลับก็สามสิบกว่ากิโลนะคะอันนี้ก็ไปกลับยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบประมาณยี่สิบหกกิโลอันนี้นะประมาณยี่สิบหกกิโลเมืองย่างเมืองย่างเมืองย่างจะไกลกว่านะคะอำเภอเมืองยางเป็นอำเภอของยายบลเองนะคะแต่อำเภอปะท้ายนี่ก็คือเฮา เฮาเป็นอำเภอที่ผ่านไปกรุงเทพก็ต้องไปนั่งไปนั่งรถที่ปะท้ายนะคะแต่ว่าตลาดปะท้ายจะใหญ่กว่าเมืองย่าง นั่นแหละ ประมาณนั้นเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุก Order ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบาย